ไปขึ้นไปนอนปะ เบียขึ้นไปนอนปะ
ไม่หนูยังไม่ม่วง
ม่วงยัง ม่วงแล้วใช่ไหม
ยังไม่ม่วง
ง่วงแล้วเหอะ ก็ทำไมข้าวหอมร้องไห้ล่ะ
ยังไม่ม่วง
ง่วงยัง ปะขึ้นไปนอน เบีย
ยังไม่ม่วง
ง่วงแล้วแหละ
ยังไม่ม่วง
มาเดี๋ยวขยับไม้ใกล้สิม่วงยัง
ยัง
ทำไมยังไม่ม่วง
หนูยังไม่ม่วงเลย
ยังไม่ง่วงพูดให้ถูกยังไม่ง่วง
ยังไม่ม่วง
ง่วง
ไม่ม่วง
ง่วง
ไม่ม่วง
ง่วง
ไม่
บีบีพูดว่าหนูยังไม่ง่วงถ้าพูดได้นะจ๊ะไม่เอาขึ้นไปนอนถ้าพูดไม่ได้นะจ๊ะเอาขึ้นไปนอน อ้าวให้โอกาส10 ครั้งอ่ะพูดครั้งที่หนึ่ง
หนูไม่อยากนอน
อ่ะพูดที่หนูยังไม่ง่วง
หนูยังไม่ง่วง
อ้าวไม่ถูกแล้วต้องพูดว่าหนูยังไม่ม่วงเลยต้องพูดว่า
หนูยังไม่ง่วง
หนูยังไม่ง่วงพูดสิ
หนูยังไม่ง่วง
พูดใหม่
หนูยังไม่ง่วง
พูดให้ถูก
หนูยังไม่ง่วง
เออพูดให้ชัดอีกทีหนึ่ง
หนูยังไม่ง่วง
ง่วง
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 ไม่ง่วง
<laughs> ต้องพูดว่าง่วง
ไม่ง่วง
ง่วง
ไม่
ง่วง <laughs> ง่วง
ไม่ง่วง
ง่วงไหม
ไม่
ง่วงหรือไม่ง่วง
หนูไม่ง่วง
ง่วง
ไม่
พูดสิง่วง
ไม่ง่วง
<laughs> ง่วง
ไม่
ง่วงเถอะ
ไม่ง่วง
ง่วง
ไม่ง่วง
ง่วง
ไม่
หนูไม่ง่วงพูดสิ
หนูไม่ง่วง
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 พูดก็ไม่ท่อง